สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนที่ทำงานอยู่กับนายจ้างหรือสถานประกอบการ ระหว่างทำงานมีการหักเงินเข้าสมทบกองทุนประกันสังคม พอว่างงานหรือตกงานมีสิทธิ์รับเงินกรณีว่างงานนะคะ โดยมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการรับสิทธิกรณีว่างงานคือ หนึ่ง จ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนการว่างงาน สอง ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนว่างงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือขึ้นทะเบียนที่สำนักงานจัดหางาน ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้าง หรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จึงจะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน ผู้ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้างในกรณีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ทุจริตต่อหน้าที่กระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง สอง จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย สาม ฝ่าฝืนข้อบังคับหรือระเบียบเกี่ยวกับการทำงานหรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายในกรณีร้ายแรง สี่ ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา เจ็ด วันทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควร ห้า ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายร้ายแรง หก ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษา เจ็ด ต้องมิใช่ผู้มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพ สำนักงานประกันสังคมเขาจะจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตามสาเหตุของการว่างงานนะคะ หนึ่ง กรณีถูกเลิกจ้าง ผู้ประกันตนจะได้รับเงินว่างงานในอัตราร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างรายวัน โดยได้รับไม่เกิน สองร้อย วัน ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีปฏิทิน สอง กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง ผู้ประกันตนจะได้รับเงินว่างงานในอัตราร้อยละสี่สิบห้าของค่าจ้างรายวัน โดยได้รับไม่เกิน เก้าสิบ วัน ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีปฏิทิน กรณีที่ขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตามสาเหตุข้อ หนึ่ง และข้อ สอง เกิน หนึ่ง ครั้งภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีปฏิทิน มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานทุกครั้งรวมกันไม่เกิน สองร้อย วัน แต่ในกรณีขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตามเหตุข้อ สอง เกิน หนึ่ง ครั้งภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีปฏิทิน ให้มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานทุกครั้งรวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วัน เห็นไหมคะว่าผู้ประกันตนที่ทำงานกับนายจ้างหรือสถานประกอบการ หรือที่เรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จะมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงาน ในกรณีลาออก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกรณีเลิกจ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าไม่สะดวกไปที่ยื่นเรื่องที่สำนักงานจัดหางาน สามารถเข้าไปขึ้นทะเบียนรายงานตัวที่เว็บไซต์ อีเซอร์วิส ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วไปที่ขั้นตอนของการลงทะเบียน จากนั้นเขาก็จะมีวันนัดรายงานตัวให้เรารายงานตัวเดือนละหนึ่งครั้ง หลังจากที่เราเข้าไปขึ้นทะเบียนในระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รับการตรวจสอบสถานะของการรับผลประโยชน์ทดแทน ถ้าเราไม่สามารถที่จะลงทะเบียนเองได้ เราก็ต้องไปพบเจ้าหน้าที่นะคะ เอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนในระบบ อ่า e-service นะคะ ก็คือสำเนาสมุดบัญชีธนาคาร เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมค่ะ ก็ตามหลักเกณฑ์นะคะ ที่กล่าวมาแล้วก็คือ เราต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือน ภายในระยะเวลาย้อนหลัง สิบห้า เดือนก่อนการว่างงาน ก็คือเราอาจจะทำงานกับนายจ้างสุดท้ายไม่ถึง หก เดือน แต่ทีนี้นับย้อนหลังไปอีก ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ถ้าเราทำงานกับนายจ้างรวมกัน หก เดือนขึ้นไป คือจ่ายเงินสมทบ หก เดือนขึ้นไป เราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์กรณีว่างงานค่ะ โดยเราจะต้องไม่ทำผิด อ่า หลักเกณฑ์ของบริษัท อย่างเช่น ในกรณีที่ อ่า ถูกไล่ออก ถูกให้ออกเนื่องจากละทิ้งหน้าที่ หรือก่อความเสียหายให้กับบริษัท หรือเราออกมาเฉยๆ โดยไม่ได้เขียนใบลาออก ซึ่งตรงนี้นายจ้างก็สามารถที่จะแจ้งเราเป็นเลิกจ้าง โดยละทิ้งหน้าที่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลาออกจากงาน เราก็ต้องบอกกล่าวกับนายจ้าง เขียนใบลาออกให้เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อที่จะได้ไม่เสียสิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปนะคะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Maitao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ